พี่อาร์มพี่อาร์มเครื่องตัดหญ้าดวงใจพี่อาร์มระหว่าง Mitsubishi ที ยู สี่สาม ก้านคลัตช์กับ Maruyama บี ซี เอฟ สี่สองศูนย์ พี่อาร์มชอบตัวไหนคะ
โอ้โห เลือกยากเลย ถ้างั้นขอเลือก Mitsubishi ที ยู สี่สาม ก้านคลัตช์แล้วกันครับ
Mitsubishi ที ยู สี่สาม ก้านคลัตช์กับ Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ เอฟ ดับเบิลยู ค่ะ
อ่า Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ ครับ
Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ Husqvarna ห้าสามหนึ่ง อาร์ เอส ค่ะ
ขอเลือก Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ ครับ
แล้ว Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ efco ดี เอส เอช สี่ร้อย ล่ะ
ขอเลือก Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์
แล้ว Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ Dinozo อาร์ บี สี่หนึ่งหนึ่ง ล่ะคะ
เลือก Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ ครับ
Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ Husqvarna ห้าสี่หนึ่ง อาร์ เอส
เลือกยากเลยเนี้ยเหมือนรักพี่เสียดายน้องเลย ถ้างั้นขอเลือกเป็น Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ แล้วกันครับ
Zenox บี ซี สี่สามห้าศูนย์ กับ efco ดี เอส เอช ห้าร้อย ล่ะคะ
อันนี้ต้องขอเลือก efco ดี เอส เอช ห้าร้อย เลยครับ
efco ดี เอส เอช ห้าร้อย กับ Maruyama รุ่น บี ซี เอฟ ห้าร้อย ล่ะคะ
efco ดี เอส เอช ห้าร้อย แล้วกันครับ
แล้ว efco ดี เอส เอช ห้าร้อย กับ Dinozo จี ที ห้าสี่
เป็น efco ดี เอส เอช ห้าร้อย ครับ
แล้ว efco ดี เอส เอช ห้าร้อย กับ Honda ยู เอ็ม เค สี่ห้าศูนย์ ที
เป็น efco ดี เอส เอช ห้าร้อย ครับ
แล้ว efco ดี เอส เอช ห้าร้อย กับ Maruyama เอ็ม บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู ล่ะคะ
efco ดี เอส เอช ห้าร้อย ครับ
efco ดี เอส เอช ห้าร้อย กับ Husqvarna ห้าห้าสาม
ยกให้ Husqvarna ห้าสาม อาร์ เอส ครับ
แล้ว Husqvarna ห้าห้าสาม กับ Dinozo จี ที หกสี่ ล่ะคะ
ขอเลือกเป็นตัว Dinozo จี ที หกสี่ แล้วกันครับ
Dinozo จี ที หกสี่ กับ AGCO เอส อาร์ เอ็ม ห้าสองศูนย์
ขอเลือกเป็น AGCO เอส อาร์ เอ็ม ห้าสองศูนย์ เลยครับ
ทำไมพี่อาร์มถึงเลือกเครื่องตัดหญ้า AGCO รุ่น เอส อาร์ เอ็ม ห้าสองศูนย์ คะ
ถ้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา พี่คิดว่า AGCO เอส อาร์ เอ็ม ห้าสองศูนย์ ตอบโจทย์ในการใช้งานพี่ทุกอย่างเลยลุยหญ้าหนาหญ้ารกทึบหรือหญ้าเล็กต่างๆ มันให้กำลังการตอบสนองที่ดีในเรื่องของสรีระของเครื่องยนต์หรือว่าชุดแฮนด์ต่างๆ คือมันให้มาในสุดตารางเลยอะครับ คือแบบเป็นหนึ่งในดวงใจมากๆที่แบบเองอยากจะมีครอบครองเป็นของตัวเองอะครับ